สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะทำไมเราถึงมาที่นี่ เพราะว่าที่นี่นะคะคือนะคะเป็นร้านกาแฟนะคะของผู้ต้องขังนะคะที่เหมือนกับเป็นการส่งเสริมอาชีพ
เหมือนฝึกวิชาชีพให้ติดตัวก่อนที่จะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอ่าพอพ้นโทษก็จะได้ออกไปเขาเรียกมีวิชาชีพติดตัวไปแล้วก็เหมือนได้แบบไม่ไปเลือกเดินทางที่มันผิดอีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และที่นี่นะคะมีทั้งของคาวของหวานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยไหมคะคุณ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณร้านแล้วนะคะ ได้รับการต้อนรับอย่างดีตั้งแต่เราลงจากรถเลยนะคะ และวันนี้ก็นะคะได้เจอกับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นะคะ ที่ดูแลที่นี่อยู่ค่ะ สวัสดีคุณจอยค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้โชคดีมาก
ใช่แล้วก็ที่นี่นะคะมีชื่อว่า คุกแอนด์คอฟ นะคะก็ใครที่อยู่ที่นครนะคะแล้วแบบรู้สึกว่าแบบช่วงแบบเวลาว่างๆไม่รู้จะไปพักสายตาที่ไหนอยากแนะนำให้ลองมาที่ คุกแอนด์คอฟ ดูค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุกแอนด์คอฟ เกษตรห้วยพระแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ตำบลนาพรุนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยากจะถามคุณจอยว่าที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เกิดขึ้นตามนโยบายของอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ต้องขังได้มีอาชีพติดตัวก่อนออก
อืม
ก่อนออกก่อนพ้นโทษออกไปอะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นที่นี่ที่เป็นพนักงานนะคะที่ตั้งแต่การต้อนรับหรือว่าทำเครื่องดื่มทำทำอาหารต่างๆเนี่ยก็คือเป็น
เป็นผู้ต้องขังก่อนที่จะกลับบ้าน
อืมก็คือเป็นผู้ต้องขังชั้นดี
ที่ที่ ใช่ค่ะชั้นเยี่ยม
อืม ชั้นเยี่ยม
ชั้นเยี่ยมค่ะ แล้วก็โทษก็เหลือไม่เยอะแล้วใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือ
คัดหน้าตาด้วยไหมคะ
<chuckles>
อ่าคล้ายๆ
หน้าตาดีทุกคนค่ะ <chuckles>
อ๋อ แต่ส่งตั้งแต่เข้ามาคือเจอหน้าตาดีทุกคนเลยนะใช่คือหน้าตาดีหน้าตาน่ารัก
สะอาด ค่ะ
แล้วที่จุดประสงค์เลยคือหลักๆเนี่ยเหมือนต้องการให้ทุกคนเนี่ยพอได้แบบเหมือน พ้นโทษแล้วเนี่ยได้มีอาชีพในการที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าไม่กลับไปแบบเดินทางเดิมอ่า
กระทำผิด ใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดสถานที่แห่งนี้ขึ้นมานะคะ แล้วพวกโต๊ะเก้าอี้นี่ล่ะคะ เราเราจะต้องซื้อมาอะไรหรือเปล่า
พวกโต๊ะเก้าอี้ทุกชิ้นที่นี่นะคะ เป็นฝีมือของผู้ต้องขังชายที่อยู่ในเรือนจำค่ะเราจะมีโรงงานไม้อยู่ค่ะ
อืม โอ้ ค่ะ
ซึ่งเป็นการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขัง เป็นฝีมือของผู้ต้องขังทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดเลยแล้วก็รวมไปถึงตัวเรือนต่างๆ
รวมไปถึงตัวอาคารด้วยผู้ต้องขังเลย
ตัวอาคารโอ้โห แล้วก็ซุ้มล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ซุ้มก็คือเห็นมีเปล ซุ้มเปลต่างๆนะคะ แล้วก็ทางเดิน แล้วก็จุดสวยๆ จุดเช็คอินนี่ก็คือมาจากผู้ต้องขัง
ใช่ค่ะ
โอ้โห มาร่วมกันทำช่วยกันทำ ก็เลยเกิดคาเฟ่แห่งนี้ ชื่อว่าคาเฟ่อะไรนะคะ ชัดๆเลย
คุกแอนด์คอป แอท เรือนจำชั่วคราวเกษตรห้วยพระค่ะ
ถ้าเราจะเช็คอินมาตรงนี้นะคะ เราเราเช็คอินมาทางไหนได้คะ
อ่า มี มีเพจของ
ค่ะ
คุกแอนด์คอป อยู่ค่ะ
ค่ะก็คือ
เข้าไป search เลย
พิมพ์ว่า
คุกแอนด์คอป เลยค่ะ
ภาษาอังกฤษเลย C O O K N C O F F อ่านะคะก็จะเจอนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาตาม Google Map ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็จะเจอกับเจ้าหน้าที่ ขอบอกว่าที่นี่ว้าวตั้งแต่ห้องน้ำเลย
<chuckles>
ฝีมือผู้ต้องขังเหมือนกันนะคะ
ค่ะ <chuckles>
อื มนะคะ นี่ก็เรามาในในช่วงที่ดอกทานตะวันหรือว่าดอกไม้เนี่ยค่อนข้างจะไม่มีแล้ว เพราะว่า
เป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ฝนลงแล้วดอกไม้ก็เลยแบบ ยับเยินหมดเลย
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะปลูกใหม่
ใช่
ค่ะ
แสดงว่าใครที่จะมาเที่ยวที่นี่แล้วอยากให้แบบเจอเขาเรียกภาพบรรยากาศแบบสวยๆมีสีสันสดใสต้องมาช่วง
อืม
ช่วงหมดฝนก่อน
หน้าร้อน
อ่าช่วงหน้าร้อนนะคะที่คุณจอยแนะนำ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ ซึ่งบ้านเรานะคะ
แต่ช่วงนี้ก็มาก็ยังมาเที่ยวได้ค่ะ
เข้ามาได้
นะ
มาได้ทุกเวลา เพราะว่าถ้ารอหน้าร้อนนะคะ นครศรีธรรมราชช่วงนี้นะคะฤดูร้อนก็มีหนึ่งเดือนนะคะ
<chuckles>
อีกสิบเอ็ดเดือนก็จะเป็นหน้าฝนนะคะ กลัวจะไม่ได้มานะคะ ให้คุณจอยได้เชิญชวนนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ชมอยู่ทางบ้านทั้งชาวนครศรีธรรมราชแล้วก็ ทุกคนทั่วประเทศค่ะ
ก็เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมให้โอกาสกับ เรียกว่าผู้ก้าวพลาดนะคะกับน้องๆที่ก้าวพลาด
ค่ะ
กระทำผิดไป ให้โอกาสเขาในการกลับตัวกลับใจ ออกไปประกอบอาชีพที่สุจริต นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงถึง สี่โมงทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดเลยค่ะ
ใกล้ๆกับ
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชค่ะ
ตรงนี้ เข้ามาเลยก็จะเด่นสวยงามอยู่เลยนะคะ และ confirm ว่ากาแฟอร่อยมากนะคะ หอมกาแฟมากแก้วนี้จะเป็นเอสเย็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ หอมมากนะคะ แล้วก็แก้วนี้จะเป็นอเมริกาโน่นะคะ ก็เข้มถึงใจนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึง
สับปะรด ปั่น
เป็นยังไงบ้าง
เสาวรสปั่น
อร่อยสดชื่นแล้วก็แบบคือเป็นสับปะรดจริงๆที่แบบไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกว่า
อืม
ตัวแบบ น้ำที่เป็นแบบเป็นขวด
ค่ะ ก็คือใช้น้ำเสาวรสสด
อ่า สับปะรดจริงๆใช่ค่ะ
สดค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากแบบรู้สึกว่าแบบทานแบบที่เป็นผลไม้จริงๆ อันนี้แนะนำต้องการความสดชื่นจริงๆ
สดชื่น
แนะนำเลยนะคะ
เรามีแปลงเสาวรสด้วยใช่ไหมคะคุณจอย
ใช่ค่ะเป็นแปลงเสาวรสที่ผู้ต้องขังร่วมกันปลูกค่ะ
อืม ค่ะ
สุกไม่ทันเลยค่ะ
อืม
<chuckles> ลูกค้าติดใจ
ก็คือว่าเสาวรสที่ผู้ต้องขังช่วยกันปลูกนะคะเราก็นำมาเป็นปั่น
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็
แล้วก็จำหน่ายลูกสดด้วย
โอ้ จำหน่ายลูกสดด้วยกิโลเท่าเท่าไหร่คะ
เป็นกิโลละสี่สิบค่ะ
กิโลละสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ถึงว่านะคะ ไม่พอ
<chuckles>
นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศต่างๆนะคะของสวนเสาวรสนะคะ ซึ่งก็เป็นฝีมือของผู้ต้องขังเองเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราสองคนขอตัวนะคะ ที่จะอร่อยกับเค้ก อร่อยกับขนมปัง อร่อยกับสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ซาลาเปาอร่อยมาก
ค่ะ
นะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ชมบรรยากาศที่นี่ไปพร้อมกับพวกเรานะคะ บ๊ายบายค่ะคุณจอย